สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้บอสนะคะ และพี่เจนนี่ Co CEO ของเรา จะพามาทัวร์โรงงานการผลิตค่ะ ที่มีมาตรฐานที่สูงกว่ามาตรฐานทั่วไปค่ะ ครั้งนี้นะคะ จะเป็นครั้งแรกของการพาดีลเลอร์ผู้บริหารระดับสูง ในแบรนด์ MANA ของเรามาทัวร์ชมโรงงานกันค่ะ
ครั้งนี้นะคะก็เป็นครั้งแรกของเจนนี่เหมือนกันค่ะ ที่ได้พาทุกคนนะคะมาทัวร์ฐานการผลิตของเรา จะบอกว่าที่เนี่ยใหญ่มาก
เดี๋ยวจะให้พี่เจนพาทัวร์ไปดูกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะคะว่ากระบวนการผลิตสินค้าเนี่ยก่อนที่จะถึงมือผู้บริโภคเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างค่ะ อยู่ในห้องนี้นะคะ มาเลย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 คือถ้าคุณผู้ชมได้เดินเข้ามาแล้วได้กลิ่นจริงนะ มันคือกลิ่นขนมเลยอะ รสชาติมันถึงเวลาไปผสมกับอะไรอะของมันก็ดีอะ
นี่นะคะต้องเดิน สุดยอดมาตรฐานจริงๆเลยนะคะ โรงงานของเรามั่นใจได้เลยว่ามาตรฐานปลอดภัย เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ขั้นตอนการผลิตของเรา ทุกตัวจะเห็นเลยว่าได้มาตรฐานขนาดไหน เป็นที่มาว่าเราเป็น the best แค่ไหนนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ข้างหลังของเรานะคะ พร้อมจัดส่งถึงหน้าบ้านทุกคนแล้วค่ะ ใครสนใจสั่งเข้ามาได้เลยค่ะ
สื่อการตลาดของเรานะคะ ปูพรมให้อย่างดีทั่วประเทศเลยค่ะ ถ้าใครที่สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาเป็น partner สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยค่ะ เจนจะบอกว่าสินค้าทั้งหมดที่เห็นอยู่เนี่ยนะคะ เจนนี่กับพี่มงเนี่ยจะขับไปส่งให้ทุกคนถึงบ้านเลยค่ะ
ไปกันเล
ไปเลยค่ะ
ย
ปีนปีนปีนรับของเลยค่ะ